สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนเมษายน 2566 ของชาวราศีมีนนะคะหรือว่าชาวลัคนามีนเนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกในเดือนเมษายนนี้นะคะ Charity ใจบุญชาวราศีมีนคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการไปทำบุญไปทริปบุญไปทัวร์บุญเข้ามาแทบจะตลอดทั้งเดือนหรือต่อให้คุณไม่ได้ไปไหนเลยนะคะก็จะมีแบบมีคนมาขอความช่วยเหลือหรือว่ามีคนเอาซองกฐินซองผ้าป่านู่นนั่นนู่นนี่มาชวนทำบุญเนี่ยอยู่บ่อยๆนะคะ ใครที่ติดขัดปัญหาเรื่องการเงินอะไรใดๆนะคะจะมีผู้ใหญ่มาให้ความช่วยเหลือนะคะแม้ว่าอาจจะไม่เยอะนะแต่มองว่าเอ้ยมันก็น่าจะ ทำให้คุณผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ชั่วคราวในระยะหนึ่งเลยนะคะ ต่อมาไพ่การเงินโดยตรงนะคะไพ่จารกรรมอันนี้ระวังไว้นิดนึงว่าเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอะไรของเรานะคะอย่าไปเปิดเผยให้ใครรู้มีโอกาสว่าอาจจะมีคนรอจ้องอยากจะได้ของคุณอยู่นะคะเก็บเงินได้เท่าไหร่มีทรัพย์สินอะไรเท่าไหร่นะคะเก็บไว้เลยนะคะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีคนมาแบบนะคล้ายๆบังคับขอยืมหรือว่ามีคนมาเรียกว่าจารกรรมคุณ <laughs> อะไรแบบนี้ก็ได้ไปไหนมาไหนนอกบ้านนะคะอย่าพกทรัพย์สินอะไรไปเยอะปิดบ้านล็อกรถอะไรให้เรียบร้อยนะคะอย่าประมาทนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะเต็มอิ่มนะคะช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมีนจะมีเพื่อนฝูงหรือพี่น้องเพื่อนร่วมงานชวนกันไปปาร์ตี้ชวนกันไปกินโน่นกินนี่นะคะอยู่บ่อยๆเลยทีเดียวนะคะนะก็อาจจะอ้วนขึ้นได้นะชาวมีนก็ระวังนิดนึงก็แล้วกันแต่มองว่าก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรดื่มน้อยๆอย่าไปเยอะนะคะช่วงนี้นะอากาศร้อนด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ Morning นะคะอะไรอาวรณ์ชาวราศีมีนนะคะดูเหมือนว่าคุณกำลังมีอะไรในใจกับคนในครอบครัวนะคะหรือว่า มีบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกมาว่าอยู่บ้านแล้วคุณทำให้คุณรู้สึกนึกถึงความหลังนึกถึงอดีตนึกถึงความอะไรอาวรณ์อะไรบางอย่างนะคะจิตใจบดีสักเท่าไหร่นะคะบางคนถึงเวลาต้องรื้อบ้านเก็บบ้านเก็บช่องแล้วนะคะเก็บของไปทิ้งแล้วคุณก็ไม่ยอมทิ้งสักทีนะคะไอ้นั่นก็ใช้ได้ไอ้นี่ฉันก็รู้สึกดีด้วยบางทีก็ต้องหัดรู้สึกตัดใจให้ได้บ้างนะคะไม่งั้นมันก็รกของมันไปเรื่อยอะนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ leisure สบายๆนะคะช่วงนี้เนี่ยนะลูกหลานคุณอารมณ์ดีไม่ค่อยมีอะไรอาจจะเฉยๆไปบ้างนะคะแหมมันเหมือนกับว่าพอมันทำคะแนนมาดีอะไรมาดีแล้วเนี่ยนะคะมันก็ไม่ค่อยสนอะไรเลยช่วงนี้ก็เลยชิลถ้าคุณโอเคกับการพักผ่อนของลูกๆหลานๆนะคะคุณก็ปล่อยเขาไปบ้างนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นลูกน้องเนี่ยนะคะแล้วงานเขายังไม่เสร็จบางทีคุณต้องตามเขาบ้างนะเหมือนแบบพักนานไปละนะอย่ามาโยนภาระให้ฉันคนเดียวฉันเหนื่อยนะคะคุณต้องตามเด็กๆตามลูกน้องบ้างนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ Recharge นะคะหยุดพักนะคะช่วงนี้ดูเหมือนชาวราศีมีนเนี่ยไพ่เหนื่อยขึ้นหลายใบเหมือนกันนะไพ่เหนื่อยไพ่สุขภาพนะคะถึงเวลาพักต้องพัก นะคะอย่า productive ซะจนตัวเองลืม ว่าเฮ้ยเราก็มีเลือดเนื้อเรามีร่างกายเหมือนกันนะอายุน้อยๆเนี่ยป่วยหนักกันมาแล้วก็เยอะเหมือนกันนะคะถึงเวลาพักก็พักนะคะอย่าแบบว่าทุ่มเทไปกับงานซะจนสุดตัวถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมาบริษัทก็จ้างคนใหม่ได้ทันทีเลยนะ คุณตายไปไม่มีใครคุณตายไปคุณเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ยมันเขาอาจจะเศร้าแป๊บนึงนะคะแต่ที่สุดเขาจะหาคนมาทำงานแทนคุณได้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ insomnia นะคะนอนไม่หลับนะเรื่องของความรักเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจะเป็นเรื่องหนักใจของคุณและชาวราศีมีนคนโสดนะคะมีโอกาสที่อดีตจะย้อนกลับมาหรือเขาอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นตัวแต่เขาอาจจะกลับมาด้วยเรื่องของแบบทำให้เรารู้สึกแบบ โมโหหรือรู้สึกแบบแย่ๆอะไรบางอย่างกับพฤติกรรมที่เขาเคยทำไว้นะคะหรือบางทีคุณอาจจะฝันถึงเขาอะแล้วก็ฝันที่แบบเป็นฝันที่แย่ไม่ได้ฝันที่ดีด้วยนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะแฟนหายไปไหนก็ไม่รู้กลับดึกนะคะหรือบางทีก็แบบติดต่อไม่ได้อะไรไม่ได้นะคะหรือบางคนก็จะเครียดเรื่องแฟนแฟนป่วยแฟนมีปัญหาเรื่องงานเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะมองว่าช่วงนี้เนี่ยถึงจะยังคุยกันแต่บรรยากาศก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นักนะคะไม่ใครก็ใครก็อาจจะอยู่ในโหมดที่แบบ ไม่ค่อยอยากคุยอะ โหมดของความเครียดนะคะหรือบางทีเขาอาจจะหายไปเลยแล้วก็แบบไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีข่าวคราวนะคะอยู่ๆคิดจะมาก็มาอยู่คิดจะหายไปก็หายนะคะคุณก็จะเครียดเพราะเขานะคะเนี่ย ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะตะลุมบอลระวังนะคะชาวราศีมีนร่างกายคุณชักจะไม่ไหวแล้วแถมอาการเนี่ยอาจจะออกมาหลายๆด้านพร้อมๆกันนะคะเป็นหลายๆอย่างพร้อมๆกันจนคุณงงหรือคุณไม่รู้จะกินยารักษาอะไรก่อนดีทั้งปวดหัวทั้งปวดท้องปวดขาไปด้วยพร้อมกันอะไรประมาณนี้หาหมอนะคะแล้วก็พักผ่อนบ้างนะ ต่อมาไพ่ในภพสุภานะคะวอร์มนะคะอบอุ่นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านก็ตามทีเนี่ยน่าจะเป็นที่พึ่งทางใจให้คุณได้นะคะมีอะไรก็ไปปรับทุกข์กันคุยกันนะคะ ถึงจะไม่ได้ทำให้แบบคุณออกไปจากปัญหาปัจจุบันได้แต่อย่างน้อยมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีที่พึ่งทางใจอะเนาะเรามีคนเข้าใจเราอะบ้างอะมันก็โอเคขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องการงานนะคะอ่อนล้าอีกแล้วนะคะบอกเลยว่างานภาระต่างๆในช่วงเดือนเมษาเนี่ยทำให้คุณเหนื่อยมากนะคะนะแต่ก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบหยุดไม่ได้ละวางไม่ได้ยังต้องทำต่อไปอะนะ นี่จะบอกเลยนะว่าถ้าคุณไม่หาเวลาพักผ่อนหรือว่าไม่จัดเวลาให้ตัวเองให้ดีกว่านี้เนี่ยระวังมันจะป่วยเอาเข้าได้จริงๆนะคะชาวราศีมีนนะ ต่อมาไพ่ในภพลาภะนะคะเวลนะคะโภคทรัพย์นะคะชาวราศีมีนนะคะมีโชคลาภเข้ามาและมองว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวนะคะเรื่องของบ้านช่องอะไรของตัวคุณเองด้วยนะคะอาจจะไม่ได้มาจากการเสี่ยงนะแต่มองว่ามุมแบบนี้น่าจะมาจากครอบครัวมาจากที่บ้านของเรามากกว่านะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะเดดล็อกนะคะหยุดนิ่งชาวราศีมีนนะคะร่างกายของคุณเนี่ยแหละจะเป็นตัวส่งสัญญาณหรือว่าเป็นตัวบังคับให้คุณต้องหยุดในกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างของตัวคุณเองนะคะถ้าตอนนี้อาการมันยังไม่แสดงหรือมันยังไม่เกิดขึ้นมันยังไม่ร้ายแรงรักษาได้ก็รักษาก่อนหยุดได้ก็หยุดก่อนนะคะอย่าให้ร่างกายมันสั่งให้คุณหยุดนะคะเพราะถึงตอนนั้นเนี่ย คุณอาจจะเคลียร์งานไม่ทันเงินมันอาจจะไม่พอก็ได้นะคะ ต้องดูแลตัวเองเยอะๆใครที่ท้องอยู่นะคะหรือกำลังรอน้องคลอดนะคะยิ่งต้องพักผ่อนให้มากๆนะคะอย่าไปทำอะไรแผลงๆทะโมนมากเกินไปนะเดี๋ยวมีผลกระทบกับน้องได้นะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับดวงของชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย